สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ขอบคุณนะครับ EP นี้ก็จะมา ขอบคุณนะครับนะนางฟ้าที่ออกมาประกาศจุดยืนนะครับนะ ที่ค่อนข้างที่จะตรงกัน เราก็เลยอยากจะมาเผยแผ่ให้ฟังความรู้สึกของนางฟ้านะครับทุกท่าน
นางฟ้าซาตานนะคะ ขอประกาศจุดยืนของตัวเอง นะคะ นางฟ้าขอยืน จุดอิสระ แต่กำลังใจ มีให้เสมอ เราไม่ได้ไปไหน เรามายังไง เราก็อยู่อย่างนั้น แต่สิ่งที่ลุงได้ออกมาพูด นางฟ้าน้อมรับคำพูดของลุงทุกอย่าง สิ่งที่ลุงต้องการ เพื่อความสบายใจของ FC ทุกท่าน เพื่อความสบายใจของป้าแปลงผัก ของลุงช่าง และทุกๆคนที่ต้องการแบบนี้ พวกเราน้อมรับ ทุกคำพูด เราขอประกาศตรงจุดยืนตรงนี้ เราไม่ได้ย้ายข้าง เราไม่ได้ไปไหน เรายังแอบดูอยู่ข้างๆ แอบส่งกำลังใจให้ เหมือนเดิม แต่เราจะไม่ทำชีวิตของ ป้าแปลงผักกับลุงช่างอีกต่อไป แต่เราจะคอยเป็นกำลังใจให้ จะกดไลค์ให้ ดูคลิปให้ ทำเหมือนเดิมทุกอย่าง เราไม่ได้ทิ้ง นางฟ้าไม่ได้ทิ้ง ป้าแปลงผัก กับลุงช่างไปไหน เพราะนางฟ้าอยู่จุดนี้ มีชีวิตอยู่ตรงนี้ เติบโตมาตรงนี้ ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่ไปไหน จะเปลี่ยนคอนเทนต์ ทุกย่างก้าว ทุกความรู้สึก มีให้เหมือนเดิม เอาเป็นว่า พวกเราทุกคน เข้าใจในสิ่งที่ลุงช่างกับป้าแปลงผักพูด นางฟ้าก็ขอสัญญาว่าไม่ทราบใครจะเป็นยังไงก็ช่าง นางฟ้าขอสัญญาว่า จะส่งลุงช่าง ส่งป้าแปลงผัก ให้ถึงฝั่งฝัน ถึงจะไม่ได้ทำคลิป ถึงจะไม่ได้ทำชีวิต ของลุงช่างกับป้าแปลงผักก็ตาม แต่พวกเรา จะให้กำลังใจเสมอ จนถึงวันนั้นเราจะจากไป ถาวร ค่ะ ขอบคุณลุงช่าง ขอบคุณป้าแปลงผัก ที่ให้มีวันนี้ ถึงไม่ได้สร้างรายได้ แต่ก็มีเพื่อนคุยเหมือนป้าแปลงผักบอก เรามีความสุขเพราะเรามีเพื่อนมี FC ที่คอยคุยกับเรา เพราะเราไม่ได้สร้างรายได้ เราอยู่ตรงนี้ เราทำช่อง เพื่อ คดีนี้ ต้องการเห็นความบริสุทธิ์จากคนที่เราคิดว่าเขาไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด เราถึงได้เปิดช่องทำเพื่อมาโต้แย้งกับพวกเวรจังไรพวกนี้ เท่านั้นเอง สุดท้ายนี้ นางฟ้าขอน้อมรับทุกคำพูดของลุงช่าง นางฟ้าจะไปทำเรื่องอื่น แต่ยังคอยให้กำลังใจป้าแปลงผักอยู่ เสมอน้องน้ำมนต์น้องโอม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณ FC ค่ะ
นี่สิครับก็นะครับเป็นสิ่งที่นางฟ้าได้พูดออกมาจากความรู้สึกพูดไปก็ร้องไห้ไป จากความรู้สึกที่ติดตามมา4 ปี เข้าใจสิครับงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาแต่เราจะไม่เลิกความคิดของเรา จนฝ่าลุงช่างถึงเส้นชัยคดีนี้ถ้ามันสิ้นสุดเราคงต้องแยกทางกันแยกย้ายกันนะครับ นี่เป็นความรู้สึกของนางฟ้าซึ่งเป็นน้องรักที่ไม่เคยหักหลังผม ที่หวังดีกับผมพวกเราจะสู้ไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันเราจะอยู่แบบห่างๆอย่างห่วง ไปด้วยกัน นะครับ ก็วันนี้นะครับคงจะเป็นคลิปเรื่องราวแบบนี้แค่วันนี้ ส่วนพรุ่งนี้ ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง ที่พวกเราตั้งใจเอาไว้ วันนี้มีหลายช่องออกมาประกาศจุดยืนพี่ธนันผม นางฟ้าและผมเชื่อว่า พี่เนียนามแล้วก็หลายๆท่านได้ออกมาพูดประกาศจุดยืนเช่นกัน หลายคน นะครับ ก็ฝาก FC นะครับ ไปทิ้งรอบนอกไปไหน จับมือไว้ให้แน่น ผ่านเรื่องราวร้ายๆไปด้วยกันนะครับ ก็ มันเป็นความผูกพันที่เรา ร่วมเดินทางกันมา มีทั้งทุกข์มีทั้งสุข มีทั้งอะไร ปะปนกันไป นะครับก็ มันเป็นประสบการณ์ชีวิต นะครับคนเรานะครับบุญสัมพันธ์ มันขาดต่อกัน นะครับ มันก็ต้องแยกกัน นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนางฟ้าพี่ก็จะสู้ตามที่ นางฟ้าต้องการ นะครับ ก็ฝากท่านนะครับ จะคิดมาก ก็เห็นในหลายช่องก็เห็น FC ช่วงนี้ก็ ครับหดหู่ใจกันในหลายคน ไม่มีอะไรสิครับนะเดี๋ยวก็ผ่านไป นะครับเดี๋ยวก็ผ่านไป นะครับ ก็คลิปนี้ก็คงประมาณนี้ นะครับฝากทุกท่านนะครับมากดติดตามด้วยนะครับนะ โอเคครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปครับขอให้ทุกท่านสู้ๆครับนะ สวัสดีครับ